ดียามแลงพี่น้องสวัสดีครับ วันนี้หิวข้าวตะเวนเลยพี่น้องวันนี้ เตรียมมาจะตำบักทั่วแห่พี่น้องโอ้แม่นบักทั่วม่วงเนาะบักทั่ว บักทั่วโคกทั่วปลาบ่ แล้วก็ แห้งบ่แห้งก็จะทอดอะพี่น้องอยากพี่น้องครับอยาก มาจะตำบักทั่วแล้วก็ทอดสิ้นพี่น้องครับอ่ะพี่น้อง นี่ฮ้อนเล็กน้อยก่อนพี่น้อง มันเป็นมันเป็นนั่น เป็นโดนฟืนมันกับไหม้ดีพี่น้องไหม้เร็ว อ่อนเร็ว ใส่เข้าไปเลยนี่คืออยากตัวนี้ อืม ใส่ไปเลย หาฮอดแดดเดียวบ่ไหวพี่น้องหิว อืม ไปเลย เอา บ่หมดนี่ก็ได้ อืม ไม่เพื่อนมันก็ดีอย่างนึงอยู่เนาะ ใส่น้ำมันหลายๆให้มันน้ำมันท่วมมันเลยนะ อึ๊บโอ้ย อึ๊บโอ้ย นี่เออโอเค จูฟืนพี่น้อง มันเป็นเนื้อแบบว่า มันก็ยังสดอยู่ใส่น้ำมันสดได้หลายมันก็ได้เป็นแบบนี้พี่น้อง จูฟืนแบบนี้เลย พี่น้องเรา ตำส้มตำรอทอด ใส่เข้าไปเลย เอาเผ็ดๆไปเลย เผ็ดๆไปเลย คนเพิ่นลื่นอยู่แล้ว กลัวอะไรอ่ะมันพี่น้อง แป้งนัวเข้าไปโอ้โห ของแท้ โอ้ยน้ำตาลหัวหามึง <laughs> บ่ใส่กระเทียมไหมน้องกระเทียมหมด ถั่วลงไป ถั่วนี่ย่างดีเลยพี่น้องเลย บิดเอาเลย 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 เป็นไงล่ะ คนพันเท่พี่น้องครับคนพันเท่ ถั่วเขาต้องตำให้มันกินง่ายก่อนพี่น้อง ตำให้มันแบบกินง่ายๆนะ เพราะถั่วนี่มันแข็งเด้ โอเค แต่เกลือเลนกับผมมีพี่น้องใส่ประกอบแทน จวบ ปลาแดกฟ้าเขียวก็ขมด พรุ่งนี้ต้องจัด จัก สองช้อนพอ ปลา นี่ก่อนเดี๋ยวเค็มหมูขึ้นเมื่อไร มะนาว ลูกใหม่ๆเลย นี่เลย อืมมีดเนี่ย เข้าขนาดเลยดวง อืม เปรี้ยวนะเนี่ย โอ้โหเดี๋ยวผม ใส่มาแล้วเนาะพี่น้องน้ำปลาก็ใส่แล้ว น้ำปลาปลาแดกแป้งนัวมะนาว โอ้ยสมบ่เนาะสองเปียงเนาะ สมบักกอกเด้บัดทีนี้ อืม ไม่สามารถแซ่บนะพี่น้อง ไม่ได้บอกเล่นเลยพี่น้องเลย อืม สุดยอดพี่น้องเลย ตำตัวเนี่ยแซ่บเลยพี่น้องเลย สุดยอดครับ ดูพี่น้องครับโอ้โห นี่ก็คงจะสุกแล้วนะพี่น้องเนาะ สุกแล้วก็เป็นนั้นว่าตักใส่จานเสิร์ฟกันเลยครับ สวัสดีครับพี่น้องครับมาพี่น้อง เวลากินแล้วพร้อมกองเขาไหม้แล้วพี่น้องเด้อ กองเขาไหม้พี่น้อง นี่แต่คนอิ่มแล้วพี่น้องเลย ยังดีว่ากินก้อนห้องโหลดไปแล้ว ถ้าเข้ากาก นี่บอกแข้งมาเด้อพี่น้องเด้อ แข้งเกลือเครือ ต้นหอมหอมเปรย์ กาดหินก็ละพี่น้องมะ อืมว่างเนี่ยมันงาม นี่ก็ที่เก่าละมะ อืม แซ่บพี่น้องมะ กินข้าวเลี้ยงน้ำกัน โอ้แต่ว่าข่อย ขอปิดอันนี้เด้อพี่น้องเด้อ มันล่มไหมมันแห้ง โอ้ใส่ของลูกยำๆเนี่ย อืม เพียบพอดีแซ่บเลย อืม นี่ดังทั้งน้ำแมงวันนั่น ลูกสาวข่อยว่าโรงเรียนเลย มาอยู่ทางเฮียนเอาหลอด แล้วเลี้ยงเลย อืม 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 มันหยาบแล้วก็อยากกินมัน อืม เพิ่นกินข้าวบ่วะ มัน กินข้าววะ ฮะ เอามามากินข้าวแม่ อืม อันนี้มันอยากกินพี่น้อง มันมีความแซ่บมัน อืม กินบ่ปิ้งเส้นน่ะ บ่เอิ้นมาหน้าไหม ที่ไหนพี่น้องเอิ้นกินข้าวแต่ละคน <laughs>
อากาศมันลมมันหนาวเยอะลูกไปแถมเป็นหวัดเป็นไอ
กินข้าวตำคั่ว
อยากกินกินโลด
ครับ
กินดุปานนั้น
เพิ่นว่าเพิ่นบ่กินดูเด้อพี่น้อง ถ้าหกทุ่มตีหนึ่งหรือว่าสี่ทุ่ม <laughs> คันมันตื่นมาคันมันร่างกายแข็งแรง มาแข่ง ข้าววันแซ่บ เพิ่นกินแกงหน่อไม้เพิ่นพี่น้อง อืม เมียข่อยเนาะสิ ไปสายแกงอ่อม แกงนั่นแกงนี่ ถ้าผัวสิไปสายต่ำเลยพี่น้อง สายต่ำสายลาบสายก้อยข่อยเนาะ อืม เพิ่น ลิลลี่ก็มีความสุขลิลลี่ <laughs> เอาลงมาพี่น้องเห็นหน้าเนี่ยนะ ความหมายก็ว่าอยากให้พี่น้องเบิ้งนี่ล่ะพี่น้องมา อืม ออกมาแป๊บนึงก็ขึ้นเมีย คือประสงค์พอกินบ่กินก็อยากให้พี่น้องเบิ้งให้ซื้อนะ อ่ามามามา มาลงมา มา เดี๋ยว มานั่งนี่ มานั่งอะไรมานั่งทางโน้น อือ มานั่งทางนี้ลง อืมเห็นแนวกินมันที่น้ำตาแตก
ไป
คนเอียง
กินบ่แกงใหม่นี่
เอาไหม
กินมานี่
เอามันค่อยจะกินเลย อืม <laughs> มันหัวมันอารมณ์ดี
เอา
มานั่งพี่พี่น้องมึงน้ำไหนแล้ว มานั่งถือไหม เออ นี่ เยี่ยมหลับพี่น้องขอโทษ อืมนี่ผักเอากินแล้วนี่ ลิลี่กับใบด้วยลูกอะ อยากวะ กินมันมือแล้วเนี่ยอืมจัดใบด้วย เดี๋ยวเลี้ยง เลี้ยงอะไรยังไง ไปหาเล่นในบอลไฟบอลมันต้องมาเลี้ยง
เอาน้ำกินนี่ จะกินแกงหน่อไม้
อืม เนี่ยมากเนาะ
โอ้ ข่อยเราจักที่สั่งเนาะ อากาศแบบนี้ละกาเป็นตุ่มละกาไข่ ไข่ออกตุ่ม คันเด้ มึงไงเป็นหมื่นมานอีกละ
อืม
อืม
เอามันมาน่ากินเนี่ยควันลาบพี่น้องเนาะ มาไหม ไปลูกไป ไป
โอ้ย
โอเคพี่น้อง บายบายลูกบายบายเร็ว